Siam Inter Comics หรือเรียกย่อๆว่า SIC ทุกคนที่ซื้อหนังสือการ์ตูนคงจะรู้จักค่ายนี้กันเป็นอย่างดี เพราะค่ายนี้เป็นค่ายที่ แอล ซี เรื่องดังๆเยอะมาก อาทิเช่น One Piece กินทามะ
สวัสดี เอาละเปิดกินธรรมะเล่มหนึ่งนะ
Black Clover My Hero Academia คิเมสึโนะยาอิบะ The Promised Neverland Spy X Family หรือแม้กระทั่งผลงานที่กำลังเป็นกระแสอยู่ จูจุสึไคเซ็น ก็ยังอยู่ค่ายนี้ หรือแม้กระทั่งเรื่องที่ดองและไม่ออกต่ออย่าง ไฮคิว กันดั้ม และสเลฟ ก็อยู่ค่ายนี้เช่นกัน
ดูปากผมนะครับ คุย
ในแง่ความเร็วในการออกหนังสือ ค่ายนี้ก็จัดว่าดีมากๆ อย่างเรื่องที่ออกเร็วมากๆอย่าง ดาบพิฆาตอสูร My Hero หรือ Spy Family ตามหลังญี่ปุ่นแค่ หนึ่งถึงสอง เล่มเอง แต่ข้อเสียใหญ่ๆก็คือการดองนี่แหละ ไหนจะการขนส่งที่ดีเหรอวะ เคยดูรีวิวของค่ายนี้ก็มีคนเจอทราย
ข้าไม่ชอบทราย มันร่วนและหยาบทำให้ผิวหนังแสบ แล้วมันก็เข้าไปทุกที่
ผมเลยตัดปัญหาไม่ซื้อกับค่ายโดยตรง จะอาศัยซื้อตามร้านเอา หรือสั่ง Shopee เอา ผมยอมซื้อในราคาปกติ แต่ได้คุณภาพที่ดีกว่า ที่ผมบ่นมาทั้งหมด ผมก็ยังขอสนับสนุนค่ายนี้ต่อไป เพราะถ้าไม่ซื้อค่ายนี้แล้วกูจะอ่านที่ไหนล่ะ
อาจารย์ ผมฟ้องแน่
ต่อไปเรื่องที่ผมจะพูดคือเรื่องราคาที่ทุกคนบ่นกัน คือหนังสือค่ายนี้มันมีหลายราคามากๆ เยอะกว่าคนอื่นเลยแหละ ราคาแรก สี่สิบห้า ที่ยังคงราคานี้ได้เพราะกระดาษมันเหมือนเดิม แต่เอาจริงๆ เล่มหลังๆก็ขึ้นไปเจ็ดสิบบาทแล้วแหละ แต่ก็ใช้กระดาษเหมือนเดิม ต่อไปราคาคือ ห้าสิบบาท น่าจะเหมือนกับ สี่สิบห้า แต่อันนี้เล่มเหลืองหน่อย เพราะไม่ได้รีปรินท์แล้ว แต่ยังดีหน่อยที่พวกวันพีซหรือ My Hero ในเล่มแรกๆที่ราคา สี่สิบห้า จะไม่เพิ่มราคาเหมือนค่ายอื่น สาม ราคาปัจจุบันที่ออกเยอะที่สุด คือราคา หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ บาท แต่ก่อนจะราคาประมาณ สี่สิบห้า บาท กระดาษแบบ One Piece My Hero หรือ จูจุสึไคเซ็น กระดาษจะกากๆหน่อย ถ้าเทียบกับของยายบะ สี่ ราคา หกสิบห้า บาท ที่กระดาษจะบางมาก บางจนตกใจ แต่ยังดีที่มีหน้าสี ปัจจุบันยังมีหลายเรื่องที่ออกแบบนี้ เช่น เรื่อง Night and Magic เป็นต้น ห้า ราคา หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท แบบกระดาษกรีนลีฟ เล่มเล็กเท่าหนังสือทั่วไปของสยาม กระดาษแบบโซมะยอดนักปรุง คุ้มค่ามาก แต่น่าจะทำไม่กี่เรื่อง
อืม อร่อย
หก ราคา เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ บาท เพิ่งขึ้นมาจาก แปดสิบ กระดาษแบบ Spy Family หรือยายบะ กระดาษหอมมาก และขาวมาก เจ็ด ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบ บาท รูปเล่นใหญ่และคุ้มมาก ใช้กระดาษแบบกรีนลีฟ ที่มีดราม่าหน่อยก็หนังสือหัวดาร์กที่ชอบเซ็นเซอร์ แต่สเลฟผมไม่เซ็นนะ แต่เล่มสามกูอยู่ไหนล่ะ กระดาษหอมมากและขาวเหลือง หนังสือใหญ่แบบเบิ่มๆ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย สวัสดีครับ
ตอนนี้โผล่มาอีกหัวแล้วคือ Siam Inter Comics S และมันจะมีแบบพิเศษอีกสองอย่างที่ผมไม่เคยซื้อคือแบบโคโนเวลที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร กระดาษก็ไม่รู้ต่างจากราคาอื่นไหม แบบสุดท้ายที่ผมรู้จักคือแบบ Big Book เล่มหนาๆแบบเบิ่มๆราคาประมาณสองร้อยกว่าบาท เรื่องแรกมหาเวทผนึกมาร เรื่องที่สองมุโนนานานะหรือแผนลับดับศัตรู และเรื่องสุดท้ายสเลฟธาตุแก่ง อันเซนด้วย ไม่รู้เพราะแบบนี้หรือเปล่า เล่มสามแล้วไม่มาสักที เรื่องที่ผมอยากให้สยามอินเตอร์ได้ แอล ซี ก็คือไคจูนัมเบอร์เอกแต่ผมขอกระดาษแบบ Spy Family หน่อยนะ บางข้อมูลอาจจะมีการผิดพลาดก็ขออภัยด้วย เพราะเรื่องราคามันไม่ค่อยคงที่ คลิปต่อไปผมจะมาพูดถึง Luckpim สำนักพิมพ์ที่ผมชอบที่สุด เพราะมันมีเรื่องที่ผมชอบที่สุดอยู่ในนั้น นั่นก็คือสรุปรักแกแฟนเช่า และเจ้าสาวผมฝาแฝดห้า วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับวันนี้ไม่สบาย ขออภัย เสียงอาจจะแปลกๆหน่อย ซึ่งปกติก็แปลกอยู่แล้ว
僕らいつかきっと答えにたどり着けたら歩くことやめないでよ。誰もが誰かと呼吸を交わしてく。